เห็นค่ะเห็นบ่
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี FC นี่ไหมนั่นเลย
สบายดี FC ทั้งหลายพี่น้อง คน
อันนี้คือ EP ที่2พี่น้องเอ้ยแต่เฮามาอยู่ทำนี่หลังจากคลิปก่อนหน้านี้แต่เฮาว่า สิแปลงอันนะบ่อนอยู่บ่อนนอนเพราะว่า EP อันนะคลิปก่อนหน้านี้นะเฮานอนยากพี่น้องเอ้ย
นอนยาก
นอนยากเด้
เจ็บหลังหมด
เดี๋ยวเฮานะปิ้งปลาสุกแล้วก็สิไปหาตัดไม้กระโตน
เลย
ที่บ้านค่อยเอิ้นนะ
โอเคโอเคไปพี่น้อง
หรือว่าไม้ไผ่นี่แหละพี่น้องไม้ไผ่ป่า มาสับเป็นฝ้า
ค่ะ
เบเป็นฝ้าแล้วก็มาปูนอนคือสิง่าย
สิ่งหายอยู่ตรงนี้มาอยู่แบบนี้นอนยากมาคืนเลยนอน
เมื่อคืนนี้เขาปูฟดแล้วก็เอาไม้หลังเต้า มาปูแล้วก็เอาฟดปูห้องมันจังว่านอนโอ้ย
เจ็บหลัง
เจ็บหลังเจ็บอันนะเดี๋ยวเฮาปิ้งปลาสุกแล้วเฮาก็สิไปตัดไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย ยาวมัน คือเรายาวไว้
มาเลยเด้อ มาดันตายเสือ
เอาแบะไม้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้กู หอน เมื่อยเลยเติบเดี๋ยวเฮาเอานะเอาไม้มากสิซับฟ้าซับฟ้าเลยสิเข้าปูทางใน ทำพอละ
พ่อบอก
โอ้ยอยู่ด้วย เอาไม้ในถ้ำเอามาปูก่อน เฮ็ดไปเพื่อครบกิน โอ้ ได้ละพี่น้องเอ้ย ปูบ่อนนอน อันนึง เฮาสิซับฟ้าทั้งหมด6แผ่นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบนี้นี่นะ เฮ็ดแบบนี้6แผ่น ไม้ลำหนึ่งได้อยู่ประมาณหน้าเศร้าสอง หน้าเสาห้าพี่น้องเอ้ยไม้ลำหนึ่งได้อยู่ประมาณหน้าเสาห้าเฮาพาออกมา คือปลายนะ คือกว่า ประมาณหน้าเสาห้า ถ้าว่าไม้เยอะกว่านี้มันก็สิได้หน้าเยอะอยู่ มันบ่มีไม้เยอะนี่ก็หมดเยอะอยู่ก่อนั้นเลยเฮาไปเอานะ ไม้เยอะหายากถ้าว่าไม้น้อยโอ้ยบ่เป็นตาซับฟ้านี่ แล้วก็หาเลอะไม้ซื่อๆได้ซับฟ้าถ้าว่าไม้คดละงอกละแงกนี่โอ้ยเฮาซับออกมาก็ เพื่อสิเบได้นี่ก็บ่แม่นของพอดามันคดพี่น้องเอ้ยต้องเอาไม้ซื่อๆได้ หาเลอะไม้งามๆซับฟ้า เฮ็ดบนอยู่บนนอนนะ เรียบร้อยบาด เมื่อไรเติบ <laughs> ซับฟ้า เดี๋ยวเฮาซับแล้วล่ะสิกินข้าวก่อนพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย กินข้าวพักเอาแห้ง แล้วคนไม้เฮาปู คลิปก่อนฮะนะ คนไม้อยู่นะทำเฮาเอามาไว้ ตัวเฮาปูนะเดี๋ยวเอาฟ้าเฮาไปปูแทน โอ้โห เฮ็ดเพื่อเสือนี่เลย
เจ็บมาแล้ว
บอนไว้ คือเป็นโง่แค่ทำนี่ไป นาลีเฮ็ดผู้เดียว
เอ้ย เป็น
ตำเจ้า
อยู่เราก็ตาม
เฮาสิคนไม้อันนี้เอาไว้ ละ เอาฝ้ามาปูแทน มันจะเงิงจะง่างไหม มันเป็นไม้เลยไม่เป็นอันนี้ไม้หลังเต้า โอ้ น้ำกินเฮาก็อยู่นี่แค่เดียวมันเคอน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ เฮาขุดน้ำสร้างอยู่นี่ น้ำอาบเฮาก็อยู่หั่น อยู่ตู้ผางหั่น นี่เนี่ยกิน อ๋อนึ่งผักเด้อ ต้มปลาเด้อ ต้มปลา นึ่งผักเดี๋ยวเฮากินอันนี้กับถั่วมีปิ้งปลาเฮาปิ้งไว้ มื้อเช้านี้เด้ คือสิกินอันนี้แหละ ปิ้งปลาโกบไว้นี่ ใช่ไหมหมดตึกหมดแล้วบ่
เรียบร้อย
มะเพ็ดไหได้นี่พี่น้องเอ้ยมะเพ็ดเอามาแต่ไห อันน่ะ เฮาปูมันต้นปูมันต้นแล้วปูมะเพ็ดเซอร์ได้กินได้พี่น้องเอ้ยปูหลายก็ได้กินหลายมะเพ็ดนะ อันนี้มะเพ็ด 5-6 กกนึงก็ป๊อดตัวเฮาปิดหลายแนวนี้นี่กินบ่ทันเป้ยก็งึดอยู่มะเพ็ดนั่นเลยถึงเป้ย มะเพ็ดบ่ได้เซอร์น่ะฝุ่ยเซอร์ที่เลิกอะ มีแต่ฝุ่นไหนั่นแหละ พอได้กินปูอยู่อันน่ะไหนะ มะเพ็ดดิบ ถึงเวลากินข้าวแล้วบัดนี้ โอ้ มีอันน่ะปิ้งปลา กับตำเจ้วพี่น้อง ปิ้งปลาปิ้งเขตนี่ละมากินข้าวน้ำเดียวได้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
โอ้ เยอะเขา สมควร พอดี2 โมงหรือว่า14 โมง
2 โมงละ ไหว หลัง
ยังไง
หลังจากนั่งบ่ได้เด้อ
ยืนเนาะ ผู้นึงหนังผู้นึงยืนฮะ โอ้บางเยอะเขาเลยมา น้องเอ้ยกินน้ำเดียว
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวจะห้าวันนากินข้าวยากกับ เฮ็ดอันนี้นี่แหละ
ผู้บนนอน
เฮ็ดบนอยู่บนนอน ทำเจียว โอ้
ไม่เปื่อยเนาะ
ต้มปลา
ก็จะกินเปื่อย
ครับวันนี้เลย ครับ โอ้ยเห็นบนหนัง
ทางขึ้นทางลงดิใช่ โอ้โอ้
ดูมันก่อนเนาะ ว่าเอาเงาพุ่นแล้ว
ก็พอดีแล้วมันจึงพอจะพุ่นมันจึงง่าย พอสิ
โอ้โห โอเค เดี๋ยวมาหมด มาแต่สี่
ยับพอจะโอ้พอจะแคบพ้นพร้อมเด้เพราะว่ามันเอาไว้เครื่องจะบลุกลง
ยังอีกสองแผ่น
เอาไว้ โอ้คักอยู่เด้อบาท บ่ต้องยาน เออเจ็บตีนเด้
ได้พื้นใหม่แล้วบัด ได้พื้นใหม่
มันไปพวกฝากน้ำเหรอ ว้าเรียบร้อย ว้า คนอื่นมาเห็นคือสิมานอนเด้เนาะ แล้วเพื่อมาเจอมาเห็นสิเด้เนาะ มาเห็น
โอเคแล้วพี่น้อง โอ้โห โอ้ยลื่นเมื่อคืนนี้เลยนอนนี่ เมื่อคืนนี้โลดเอาฟดปูนอนก็บ่ได้ โอเคแล้วบัดนี้ โอ้ได้พื้นใหม่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปูพื้นใหม่งามกว่าเก่า บนอยู่บนเสา
ทำไมมันก็หนีบสองอันตั้งเครื่องตั้งลม
บ่ขนีบดอกขนีบเป็นอันนี้
อ่ะ
ได้แล้วแล้วเลยบัดนี้
มันก็หนีบบ่
บ่ แล้วเรียบร้อย
โอ้ เอาไปตั้งโป้ เอาเครื่องมาไว้
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็คือสิได้กินแนวเก่าพี่น้องเอ้ย กินแนวเก่ามื้ออันเฮากินมื้อเว้นนี้นี่แหละ <laughs> ปิ้งปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา เดี๋ยว ปิ้งปลาอันน่ะ บ่นั้นสิตำแจ่ว ตำแจ่วกับปิ้งปลานี่ละ เอ้า เป็นตากินอยู่ดอก หนังยาได้พี่น้องเอ้ย บ่อนกินข้าว แต่เฮาบ่มีบ่อนอันน่ะโต๊ะกินข้าว ยังคึดอยู่ บ่มีบ่อนตั้งสิเฮ็ดอันน่ะ บ่อนอันน่ะ นั่งกินข้าว มันเป็นตะลิ่งลงไปแนวนี้นะ ได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำเดียวได้บัดนี้ได้
มาเด้อ มาเด้อ
กินข้าวนำเดียวได้พี่น้องเอ้ย
ลมมา
มีปิ้งปลากับจ้ำแจ่วพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา ปลาแต่มื้อเว้นนี่แหละ กินคือกันกับมื้อเว้นนี้ตอนเฮาเฮ็ดกันนะ ตูบกันนะ โอ้ย เริ่มสิเป็นละโดละดา เป็นเด้อ
อากาศหนาว
ลมพัดกากกากมาแล้วก็มีอันหนาวๆ มาขนาดพี่น้อง ฮะ ข้าวเหนียวอะ
มาเด้อ มาเด้อ
เข้าไปก้านเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้จักโต ได้แต่ปลากั้ง กินข้าวแล้วแล้วบัดนี้เฮาก็ เกมนอนละโอ้ย
หมองแล้วละ
เฮาได้ดังไฟอยู่เทิงโหก็ได้ดังไฟอยู่หั่นนะพี่น้องอยู่หั่นอยู่เทิงโหครับ ดังไฟแล้วเอาไม้แป้นอัดไว้เฮายัน โอ้ยเว้าบ่ได้ขี้เข็บไม่งอด ไต่มาทางโหนึงอันตรายเด้อ ดังไฟไว้จะบ่เฮิมมอดไฟกองนั้นนะ แล้วทางนี้เฮาก็ดังไฟทางนี้นี่ ทางเฮาพี่เฮาก็ดังได้ดังไฟกองนี้ก็บ่เฮิมมอด ดังจะสดแจ้งเลยหูเมือมาลุกไทยเบากะจูเฮาไฟหั่นนะ นี่ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยได้บ่นอนไหมเลย พากันสับฟ้าซื้อเมื่อเว้นนี้ก็ได้บ่นอนหลายเติบ อะไรบ่เว้น ได้บ่นอนไหมละ
พักอยู่บนนอนนะ
พากันสับฟ้า ซื้อเมื่อเว้นนี้ก็โอเคอยู่มันเพ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
ฝากเลยเด้อ
โอ้พักอยู่นอนหลับสบายดีอยู่ดอกมื้อแลงนี้ เอาพี่น้องเอ้ยขอฝากกดไลค์เด้อเพราะว่ากดไลค์แล้วมัน YouTube มันสิดันนะถ้าว่าเบิ่งละลาแล้วบอกกดไลค์ YouTube มันบ่ดัน ถ้าเป็นไปได้ก็เยอะเฮ้อกดแชร์พอแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นว่า อันนั้นก็ <laughs> เอาขอฝากไว้สำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจบพี่น้องเอ้ย
ขอบเจอเขา
ขอขอบใจ โอ้ย
นอนหลัง